Oh baby L มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ไหนกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ
Puppy Love นะครับ จะรู้สึกเขินมาก ตอนนั้นน่าจะอยู่มัธยมต้นครับ ชอบรุ่นน้องครับ เมื่อถึงวันวาเลนไทน์ผมก็เอาดอกไม้ไปให้เลย เอาไปให้เสร็จหันหลังแล้วก็วิ่งหนีออกมาเลยฮะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร
จริงๆเนี่ยมันเป็นกลไกดึกดำบรรพ์เขาเรียกกลไก flight or fight เป็นภาษาชื่อเล่นนะครับสู้หรือหนีมันเป็นการที่เมื่อร่างกายเราเนี่ยเจอสิ่งที่คล้ายๆกับมีอันตรายหรือกลัวเนี่ยร่างกายเราจะมีการเตรียมพร้อมมันก็ปรับโหมดเข้าสู่โหมดฉุกเฉิน ทีนี้เนี่ยเวลาเราเจอคนที่เราแอบชอบเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกอยากหนีถูกไหมครับแต่สมองเนี่ยมันใช้กลไกเดียวกันบางครั้งเนี่ยอาการทางกายเนี่ยมันมากเกินไปเช่นหัวใจตื่นเต้นมากเกินไปจนเราเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาแม้เราก็เลยหนีเพราะฉะนั้นก็คือบางครั้งถ้าเรารู้สึกเจอคนที่เราชอบแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเกินไปเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือว่าควบคุมการเต้นของหัวใจก่อนด้วยการหายใจเข้าออกลึกๆนะครับแล้วก็รู้สึกคลายกล้ามเนื้อนิดนึงความตื่นเต้นเราจะลดลง
เขาว่ากันมาว่ารักนั้นทำให้เรายิ่งดูเซ็กซี่
ก็ต้องรูปลักษณ์ก่อนผิวพรรณดีดูสะอาดอะไรเงี้ยก็น่าเข้าไปคุยด้วยอย่างเงี้ยถ้าเป็นหมัดเด็ดเลยของผมก็จะเป็นบทสนทนาการพูดคุยกันนะครับ
ก็ว่าโอ้โอ้โอ้ no ก็อยากเป็นคนที่ถูกคิด
สำหรับแฟนของผมก็ตรงสเปคทุกอย่างเลยครับ <chuckles> ป้องกันตัวเองครับต้อง <chuckles> ต้องการ กันตัวเองครับ
คือหลักๆก็คือความสวยความหล่อความเซ็กซี่ทั้งหลายแหละมันสะท้อนสุขภาพที่อันที่หนึ่งก็คือว่าคุณมีระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่แข็งแรงอันที่2ในโภชนาการที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยค่อนข้างดีทำให้สุขภาพคุณแข็งแรงพฤติกรรมจีบที่พบในสัตว์หรือในมนุษย์หลายๆครั้งที่มองหาความสวยความเซ็กซี่เนี่ยจริงๆคือมองลักษณะของสุขภาพแล้วก็ภูมิคุ้มกันเพื่อจะมีลูกที่แข็งแรง เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะบางครั้งมันจะออกมายังสารคัดหลั่งต่างๆรวมถึงน้ำลายน้ำตาอะไรได้ด้วยบางครั้งเนี่ยการแสดงความรักเนี่ยมันจะมีลักษณะของการที่คล้ายๆกับการเข้าไปคลอเคลียกันหรือว่าการจูบแล้วก็มีการใช้ลิ้นสัมผัสกันพวกนี้เนี่ยก็เชื่อว่ามันส่วนหนึ่งเป็นการเรื่องของการตรวจสอบภูมิคุ้มกันประมาณหนึ่งว่ากลิ่นหรือรสชาติเนี่ยมันเข้ากันได้ดีแค่ไหนทีนี้ในมนุษย์เราเนี่ยเรารู้ว่าเราไม่ได้ใช้สัญชาตญาณอย่างเดียวถูกไหมครับเราจะมีลักษณะของการที่ศึกษาพฤติกรรมกันเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์อย่างเดียวแต่มีส่วนของเหตุผลเหตุผลที่ว่านี่คือลักษณะการที่พูดคุยเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราไปด้วยกันได้เรามีความคิดที่คล้ายกัน
จำไม่ได้ครับ <laughs> ข้ามเลย <chuckles> มันนานช่วงแรก ๆ ก็เป็น 10 ปีแล้วครับ มันก็รู้สึกดีครับ เราอยากเจอกันทุกวัน ช่วงโพรโมชันเหรอครับ มันช่วงแรกมันก็ต้องอาจจะต้องแสดงตัวเสนอตัวแบบว่าโชว์ความสามารถ แต่สำหรับผมคิดว่าช่วงที่เราคบกันมาเรื่อยๆครับ ตอนหลังๆเราสามารถให้ได้มากกว่าตอนช่วงโพรโมชันอีกครับ
หลายคนเคยมีอาการจะรู้ดีว่ามันจะมีลักษณะที่เหมือนกับว่าเราจะคิดถึงเขาตลอดเวลาคุยโทรศัพท์ข้ามคืนได้ไม่หลับไม่นอนไม่กินอาหารเราก็จะมีพลังมหาศาลเช่นสามารถขับรถเป็นร้อยๆกิโลเพื่อจะไปเห็นหน้า10นาทีแล้วขับรถกลับถ้าเราดูกลไกของสมองความน่าสนใจก็คือว่ามันเป็นกลไกเดียวกับที่ทำให้คนติดยาเสพติดที่เขาเรียกว่าระบบโดปามีน ธรรมชาติเนี่ยต้องการให้เราหมกมุ่นกับคู่ที่เราจับคู่เรียบร้อยแล้วเพื่ออะไรเพื่อผสมพันธุ์ฟังดูมันค่อนข้างนั่นใช่ไหมทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ผู้หญิงหลายคนสนใจคือว่าเอ้ยทำไมความรักโปรโมชั่นมันไม่อยู่นานๆความรักช่วงโปรโมชั่นเนี่ยมันบั่นทอนสุขภาพแล้วก็อนาคตของผู้ชายหรือว่าอย่างในสัตว์อื่นเนี่ยก็คือว่าช่วงโปรโมชั่นมันจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นเองถ้าทำต่อไปในร่างกายมันจะไม่ไหวธรรมชาติก็เลยต้องให้มีจุดต้องการให้ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยความรู้สึกมันก็จะคล้ายๆกับคลายลงแต่ขณะเดียวกันมันจะมีความรักอีกแบบหนึ่งค่อยๆสวนทางขึ้นมาค่อยๆเพิ่มขึ้นช้าๆเรียกความรักแบบผูกพันซึ่งฮอร์โมนหลักของความรักช่วงผูกพันเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เรียกว่าชื่อออกซิโตซินซึ่งในคนที่สามารถสร้างตรงนี้ได้ดีสามารถอยู่ด้วยกันผ่านไป3ปี5ปี7ปีก็จะประสบความสำเร็จในความรักในแบบที่2ก็คือความรักแบบอยู่เป็นเพื่อนกัน
เธอช่วยหน่อยได้ไหม
อืมเราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขายังไงก็ใช่แบบเงียบอะมันไม่ได้แบบเคลียร์คนอื่นก็จะต้องแบบเคลียร์กันจริงๆก็เหมือนวงอะแหละอยู่กับวงวงก็จะแบบเงียบๆอะขึ้นเวทีก็ไม่บูมกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรไงแต่มันก็แบบคุยกันแบบเพลินๆน่ะไปเจอกันข้างบนกันบางทีมันต้องงอนกันเลยเหรออะไรเงี้ยหรือบางทีมันต้องแบบมาเคลียร์กันหรือเปล่า
เราต้องเข้าใจโครงสร้างของสมองสักนิดหนึ่งสมองเนี่ยคร่าวๆมันจะแบ่งเหมือนกับเป็น3ชั้นชั้นล่างสุดจะเป็นเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ทั่วไปที่ในแง่ของการมีชีวิตเช่นเรื่องของการหายใจเรื่องของการกินการนอนส่วนที่2เนี่ยมันจะเป็นส่วนของเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ส่วนที่3เนี่ยเป็นส่วนที่วิวัฒนาการมาหลังสุดนะครับเป็นส่วนเสริมมาแปะไว้บางๆคือส่วนของเหตุผลไอ้สมองส่วน2ส่วนล่างเนี่ยเราแชร์กับสัตว์อื่น นี่คำถามว่าทำไมมนุษย์ เวลามีความรักถึงไม่ใช่เหตุผลคำตอบสั้นๆเลยก็คือว่าเพราะความรักเนี่ยมันมาจากสมองที่ไม่ใช่เหตุผล ถูกไหมก็คือชั้นที่เรียกว่าใช้อารมณ์เพราะฉะนั้นเวลาความรักมันรุนแรงเนี่ยสมองส่วนนี้มันทำงานหนักไอ้สมองที่มาแปะอยู่บางๆเนี่ยมันคุมไม่อยู่มันก็จะใช้เหตุผลน้อยลงก็ตรงไปตรงมาครับ
มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ
พอมัน เลยเวลามาสักระยะหนึ่งเนี่ยพอเขาได้เป็นแบบทั้งเพื่อนทั้งคู่ชีวิตทั้งภรรยาทุกอย่างอ่ะมันก็จะอยู่กันแบบครอบครัวแล้วเพลินๆแล้วพอเทียบเงี้ยก็จะชอบเทียบกับวงตัวเองพอมันเลยเวลาที่แบบก่อร่างสร้างวงทำ demo ออกเทปชุดแรกอะไรเงี้ยมันเหมือนครอบครัวจริงๆมันก็ต้องอยู่ด้วยความแบบสบายๆกันทุกคนแหละอาจจะหนักนิดเบาหน่อย balance กันไป balance นะเนาะ safe safe <laughs>
มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ
นี่เวลาพูดถึงความรักในเชิงวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันทำให้ความรักคล้ายๆกับเสียความโรแมนติกไปจริงๆเนี่ยไม่ใช่ฮะมองว่ามันทำให้รู้สึกว่าเราเข้าใจเหตุผลที่ซ่อนอยู่ของพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์เนี่ยมากขึ้น